สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ก็เจอกันเป็นครั้งที่สองนะครับ ในคาบที่แล้วเราพูดถึงเกี่ยวกับโครโมโซมและลักษณะของโครโมโซม รวมไปถึงความหมายของพันธุกรรม คราวนี้ในคาบนี้เราจะมาขยายความของโครโมโซมกันว่าเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน หรือสายพันธุ์เดียวกัน จะมีโครโมโซมที่เหมือนกัน และจำนวนโครโมโซมที่เท่ากันครับ เช่น มนุษย์มีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด สี่สิบหก แท่งนะครับ หรือลิงชิมแปนซี ก็จะมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด สี่สิบแปด แท่ง เจ้าตัวโครโมโซมก็มี สอง ชนิดนะครับ แบบแรกเรียกว่าโครโมโซมร่างกายหรือออโตโซม แบบที่สอง โครโมโซมเพศ ยกตัวอย่างนะครับ มนุษย์มีโครโมโซมจำนวน สี่สิบหก แท่ง แบ่งเป็นโครโมโซมร่างกายจำนวน สี่สิบสี่ แท่งครับ และอีก สอง แท่งเป็นโครโมโซมเพศ แล้วนักเรียนทราบหรือไม่ครับว่า มนุษย์ที่เป็นผู้หญิงและผู้ชาย มีลักษณะโครโมโซมที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เนื่องจากผู้หญิงและผู้ชายนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกัน ดังนั้นจำนวนโครโมโซมก็ต้องเท่ากันก็คือ สี่สิบหก แท่ง ในส่วนของโครโมโซมร่างกาย สี่สิบสี่ แท่ง ก็จะเป็นแบบเดียวกัน แต่จะต่างกันในตรงส่วนของโครโมโซมเพศครับ ซึ่งของเพศหญิง จะมีโครโมโซมเพศเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ และในเพศชายก็จะมีโครโมโซมเพศเป็น เอ็กซ์ วาย ทำให้เราแยกเพศของมนุษย์ได้ครับ เรามาสรุปกันอีกรอบนะครับ ในส่วนของโครโมโซมนะครับ โครโมโซมมีสองชนิดนะครับ ก็คือโครโมโซมร่างกายและโครโมโซมเพศ เราอาจจะเรียกจำนวนโครโมโซมเป็นแท่งหรือเป็นคู่ก็ได้ ถ้ามนุษย์ก็มีทั้งหมด สี่สิบหก แท่งหรือ ยี่สิบสาม คู่ ก็แบ่งเป็นโครโมโซมร่างกาย สี่สิบสี่ แท่งหรือ ยี่สิบสอง คู่ และแบ่งเป็นโครโมโซมเพศ หนึ่ง คู่หรือ สอง แท่งครับ นักเรียนพอจะรู้จักโครโมโซมไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เดี๋ยวลองทำใบงานที่ครูแนบไว้ให้นะครับ ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในหนังสือนะครับ หรือจะค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ ให้นักเรียนทำใบงานที่ครูแนบไว้ให้ลงในสมุดนะครับ ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูป แล้วโพสต์ลงมาใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ สำหรับคาบนี้เอาไว้แค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไป สวัสดีครับ